ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันจันทร์ ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ สิบสอง กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ จะมีการเดินทางไกลไปไปมามา มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการขนส่ง มีความเจริญก้าวหน้าในธุรกิจหน้าที่การงาน มีความพึงพอใจในชีวิต มีความเจริญอาหารร่างกายสมบูรณ์อ้วนท้วนลงพุง มีความมั่นคงในชีวิตครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ มีการช่วยเหลือเกื้อหนุนกันและกันกับครอบครัว การงานของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ มีการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้น เน้นทำอะไรที่สบายๆ มีโปรเจกต์ความคิดไอเดียใหม่ๆที่สร้างสรรค์ ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจและตั้งเป้าความมั่นคงและก้าวหน้าในอนาคต ในระยะยาวได้รายได้ดีจากการทำงาน หรือธุรกิจส่วนตัว มีผู้ใหญ่และคนในครอบครัวให้การสนับสนุน การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์เงินบางตัวต้องเดินเรื่อง ติดตามวิ่งเต้น ติดต่อสื่อสารด้วยตัวเองจึงจะได้มา มีเงินใช้จ่ายสบายๆ ส่วนใหญ่หมดไปกับการกินการอยู่ หมดไปกับอาหารการกิน ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูคนอื่น คนในบ้านในครอบครัว ช่วงนี้ถือว่ารายได้ดี บางคนได้รับเงินก้อน คนค้าขายจะค้าขายดี หรือครอบครัวให้การช่วยเหลือสนับสนุนทางการเงิน ความรักของคนโสดวันจันทร์ จะมีคนเข้ามาจีบแบบทีเล่นทีจริงหยิกแกมหยอก ระวังคนที่มีเจ้าของแล้ว แต่ตัวคุณเองยังมุ่งมั่นในเรื่องของการงานอยู่ หรืออยู่ไม่เป็นที่และไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องของความรัก คนมีคู่วันจันทร์จะได้เดินทางไกลด้วยกัน ต่างคนต่างเอาใจเอาแต่ใจตัวเอง ตั้งใจในความคิดของตัวเอง ระวังจะเจอปัญหารักซ้อน หรือมีคนมาตีสนิทด้วย แต่โดยภาพรวมชีวิตคู่จะให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวเป็นหลัก ระวังปัญหาครอบครัวญาติพี่น้องที่ใส่ใจกันมากจนเกินไป สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์ เหนื่อยเพลียจากการเดินทาง การขับรถ ระวังโรคอ้วน ไขมัน ถ้าคนเจ็บป่วยอยู่จะมีคนดูแล โชคลาภจะได้จากยานพาหนะ จากการเดินทางไกล จากคนในครอบครัวสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ แอดไลน์ทักไลน์อาจารย์มานะคะ ไลน์ของอาจารย์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ